ลูกศิษย์ไปมาเยอะไหม
หนูเยอะมาก
อืมแกก็
ปีใหม่นี่เยอะน่าดูเลยหนู
อืมแก
ปีใหม่เนี่ย
แกไม่ค่อยอยู่บ้าน
ไม่ค่อยอยู่บ้านรู้เพราะว่าเขาเยอะจ้ะ
อืม พอดีมันเป็นกระแสในโซเชียลเนาะซึ่งมีอาจารย์อ่ะมีอาการอ่าลง
จ้ะ
นะ นะคะที่บริเวณก้น
ค่ะ จ้ะ
ทีนี้เราก็เลยอยากจะสอบสอบถามว่าเอออันนี้อาจารย์อ่ะทำมานานหรือยัง
ทำมานานแล้วค่ะ
หลาย
แต่ไอ้คลิปเนี้ยไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะปกติเราลงลงนะอะไรบ้างนอกจากลงที่ก้นแล้วเนี่ย
ก็ แล้วแต่เขามาทำค่ะจ้ะ
อืม ก็จะมีลงทองที่หน้าที่ที่หน้า
ลุง ค่ะที่หน้าที่มือ
ที่มือ มีทุกอย่างเลยเนาะพร้อมสักด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
ลูกศิษย์เยอะไหม
รู้สึกเยอะมากเลยค่ะทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยเนาะ
จ้ะ
แต่ปกติคนเขาก็มาทำบ่อยๆอยู่อย่างนี้เนาะ
ค่ะก็มีบ้างค่ะ
อืม
อืม
ทั้งชายและหญิง
ใช่ค่ะ
อืม
การการลงหน้าทองแบบเนี้ย จะเป็นการเสริมดวงด้านไหนบ้างครับที่เป็นความเชื่อของเราครับที่อาจารย์ทำอะครับ
ก็ด้านการงานการเงินค่ะ
อ๋อ แต่เราก็ไม่เคยเห็นอาจารย์ทำในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เคยเห็น
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะคุณยายคะคุณยายได้เห็นคลิปที่เป็นกระแสโซเชียลตอนนี้ไหมคะ
ยายแต่ไม่เคยเห็นแต่เห็นกับพวกเพื่อนเขานะ
ค่ะ
เพื่อนเขาทำเขาคลิปเขาลงอะไรทุกอย่างเลยนะ
อืม ค่ะ
ใช่แต่ยายไม่เห็นนะ
แล้วคุณยาย ค่ะคุณยายมีความรู้สึกไงกับคลิปนี้คะ
ก็ดีนะ
อืม
ดีเห็นว่าดีนะเขาใครนับถือแกมากเลย
อยู่ที่ความเชื่อ อืม
อาจารย์เนี่ยนะอาจารย์เนี่ยเนี่ย ทำใบสีใบอะไรสวยแต่ทำสวยจังเลย
อืม
สวยจริง
คนก็มาลงกันเรื่อยๆ
ใช่คนมาเยอะมาถามหาแต่เวลาเขาไม่อยู่ก็ถามบ้านยายเดี๋ยวก่อนเขาบอกนู่นยายอยู่บ้านเขาอยู่นู่นอาจารย์เมนอยู่นู่น
อืม
ผมก็ทำสำเร็จเยอะนะ
จุธาเปิดให้เมตตาเปิดให้มหานิยมเปิดให้คนมารักเปิดให้คนมาหลงเปิดให้คนมางงเปิดให้คนมาอวยบารมีจงมาจุติจงมาจุธาผู้เปิดพระพุทธเจ้าข้า
ลูกศิษย์ไปมาเยอะไหม
ดูเยอะมาก
อืมแกก็
ปีใหม่นี่เยอะน่าดูเลย
อืมแก
ปีใหม่เนี่ย
แกไม่ค่อยอยู่บ้าน
ไม่ค่อยอยู่บ้านเพราะว่าเขาเยอะจัด
อืม แล้วที่คุณยายเขาทำให้คุณยายมาเนี่ยให้แหวนให้อะไรเนี่ยคุณยายดีขึ้นไหม
นะ ดีขึ้นถ้าให้
ดีด้านไหนบ้างคะ
มีโซ่ได้มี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 ของอะไรเขาล่ะที่ของชาเขาเหลือเขาให้ยายทุกที
อืม
จ้ะ
คุณยายก็ไม่เจ็บไข้ไม่อะไร
ไม่ไม่เป็นไรอาเจ็ดสิบสามแล้วนั่นเนี่ย ยายอ่ะ
ค่ะ
สาม
ก็มีโชคมีลาภ
จ้ะถูกเหมือนกัน
ถูกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
คือ จ้ะ